สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบย์บอยนะครับจากช่องแมงกะพุนชาแนลนะครับโอเคคลิปนี้แมงกะพีก็ทำคลิปให้กับช่องแมงกะพุนเช่นเคยนะครับเพื่อเก็บ4,000ชั่วโมงนะครับเอาละครับคลิปนี้นะครับก็จะมาพูดถึงการบอกบุญนะครับซึ่งแมงก b ะพีเองก็ได้ดูที่หน้าเฟซของย่านีนะครับซึ่งได้โพสต์ไว้ว่า พ่อกรอบนะครับพอน้องต้นข้าวจะบวชในวันที่30ตุลาคมนี้นะครับทุกท่านโอเคครับเดี๋ยวผมจะอ่านหน้าโพสต์ของย่านีให้ฟังนะครับเฟซย่านีนี้ชื่อย่าน้องต้นข้าวดวเตียงชิงทุนนะครับบอกบุญจ้าช่วงนี้น้องต้นข้าวได้พักการแสดงทีมงานและครอบครัว โดยญานีได้ถือโอกาสาช่องว่างนี้จัดพิธีอุปสมบทให้กับพ่อกออบเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ญานีและครอบครัวและเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระผู้เสด็จสู่สวรรคคารายพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยสำนึกในพระมหาการุณาที่คุณเป็นล้นพ้นอันหาไมิสุดไม่ได้กำหนดพิธีในวันพฤหัสสวีรที่30ตุลาคม2568เวลา7นาฬิกาวงผมนาคเวลา8นาฬิกา30นาทีนำนาคเข้าพิธีอุปสมบท ณวัดชัยชุมพลชนะสงครามพระอารามหลวงวัดใต้อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีทั้งนี้ทีมงานและครอบครัวมีความตั้งใจที่จะจัดงานแบบเรียบง่ายหากพ่อพ่อแม่แม่เอฟซีแฟนเพลงที่ว่างเว้นจากภารกิจอื่นใดสะดวกที่จะเดินทาง่าใครขออนุญาตเรียนเชิญร่วมอ นุธโมร่วมอนุโมทนาในครั้งนี้ตามวันเวลาสถานีดังกล่าวค่ะอ่ะโอเคนะครับ F c ซก็ร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้กันเยอะมากเลยนะครับทุกคนนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีเนาะคือช่วงพักแล้วก็เราก็ได้ยินข่าวมาแล้วว่าพ่อ๊อฟนะ่าจะบวชนะครับ ก็ยังไม่ได้บอกวันเวลาที่แน่นอนนะครับแต่ครั้งนี้ได้บอกวันเวลาที่แน่นอนแล้วนะทุกคนเนาะนะครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับแม็กะบี้ก็ขอสาธุบุญนะครับนิโมทนากับพ่อกอฟพ่อ้องคนข้าวด้วยนะครับที่จะบวชนะครับสาธุนะครับคือตอนนี้นะครับแม็กะบี้นะครับอยู่ที่บ้านกําแพงเพชรนะครับก็ ไม่สบายด้วยนะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงการรักษาตัวอยู่วันที่สามสิบตุลาเนี่ยไม่รู้จะหายทันหรือเปล่านะแต่ก็คงดีดีขึ้นแหละเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอาการผมดีขึ้นครับตัวไม่ร้อนแล้วไม่อุ่นแล้วนะครับวันนี้ผมไปฉีดยาเขียมที่สองมานะครับวันนี้เมื่อช่วงบ่ายเนี่ยแมงกะี่ไปที่รังกระบือไปกินข้าวก่อนแล้วก็จากนั้นก็ไปคลินิกที่เดิมแล้วก็ ให้หมอฉีดซ้ำอีกเข็มหนึ่งเพราะายังไม่ดีขึ้นก็เลยได้ฉีดมาแล้วก็ได้กลับมานอนพักก็ตื่นขึ้นมาก็มาอาบน้ํานะครับก็ดีขึ้นนะครับแต่ก็ยังไม่ได้หายขาดแต่เราก็กินยาไปด้วยนะครับก็พรุ่งนี้เท่าไหร่ละย่สิบแปดละมาลื่นยีิบเก้าเดี๋ยวก็ถึงงานละอีกไม่กี่วันครับ2วันสาวันนะครับก็ผมเองเนี่ยนะครับ ยังทำงานที่บ้านยังไม่แล้วเสร็จนะครับยังไม่มีรถ <c oughs> ไปด้วยมีแค่โซนิกครับมันไกลครับทุกคนนะครับคือถ้าผมไปที่การเนี่ยผมก็ต้องกลับมาที่บ้านอีกซึ่งระยะทางมันไกลนะครับมันก็ต้องใช้เวลาหลายวันไปก็หนึ่งวันเต็มแล้วคือก็ต้องอยู่อีกนะครับผมเองก็ยัง ยังไม่ค่อยขายดีเท่าไหร่เนาะนะครับสรุปผมไม่มีรถไปนะถ้ามีรถยนต์นะครับถ้าเกิดว่ามีรถรถยนต์มารับแมงกกบี้น่ยแม็กะบี้ก็ไปได้แต่ว่าผมอยู่ต้องกำแพงเพชรนะครับจะมีเอฟซีคนไหนที่จะมารับไปงานบวชพ่อกอบ,บ้างคือมันก็ต้องมารับผมแล้วก็มาส่งผมที่บ้านด้วยเพราะผมไม่มีรถกลับนะครับ แต่๋ยถ้าเกิดว่าไม่มีใครอามารับก็ไม่เป็นไรก็คือเราก็ไม่ได้ไปเราก็ทําคลิปอนุโมทนาบุญอยู่ที่บ้านเพราะว่าไปไม่ได้จริงๆนะครับเพราะว่างานของผมยังไม่แล้วเสร็จเลยเพราะผมเพิ่งกลับมานะครับกลับมาแล้วผมก็ป่วยนะครับว่าจะพาแม่ไปหาหมอดันป่วยซะเองแม่ผมก็หายไปแล้ว <laughs> แม่ผมหายไข้ไปแล้วครับแต่ผมน่าเป็นนะครับอก็โอเคผมก็รักษา ตัวอยู่นะครับโดนฉีดยาไปสองเข็มแล้วก็กินยาตามที่หมอบอกนะครับก็โอเคนะน้ำผมก็กินไม่ใช่น้ำเย็นนะครับก็เป็นน้ำขวดธรรมดานะครับก็การจัดงานนะครับยานีก็บอกแล้วว่าจัดงานแบบเรียบง่ายนะครับ อยู่ในช่วงของการไว้อะไรด้วยนะครับก็คือ,อโกนหัวแล้วก็บวชเลยนะทุกคนนะอันนี้คือเรียบง่ายมากเลยนะทุกคนนะเนี่ยปองผมแล้วก็นำน้าเข้าโบสถ์เลยนะครับถ้าเป็นประเพณีในแถวบ้านผมเนี่ยยังนะครับโกนผมปงผมก็ต้องมาแหลกขวาน,น้าอีกกว่าจะได้บวชก็อีกวันหนึ่งนะครับ ่าก็อันนี้คือว่าสุดยอดมากผมผมแล้วนำหน้าเข้าโบสเลยไม่ต้องมีวิธีอะไรมากมายนะครับก็ถือว่าเป็นวิธีที่เรียบง่ายนะครับดีใจครับที่จะได้เห็นพ่อก๊อบผมผ้าเหลืองนะครับให้กับคุณแม่หรือคุณย่านีนะครับลูกชายของคุณย่านีเนาะพ่อของน้องต้นข้าวนะครับจริงๆแม็กบี้อยากไปนะ นะครับอยากไปมากๆครับแต่ว่าผมไม่มีรถด้วยนะครับรถที่จะสะดวกไปก็น่าจะเป็นรถยนต์นะรถมอเตอร์ไซค์ไม่สะดวกเลยนะครับทุกท mm ่า hmm. นก็รอดูนะครับ mm hmm. ก็ไม่รู้ว่าผมทําคลิปนี้ไปน่ะจะมีเอฟซีท่านไหนทีอ่อยากจะร่วมทําบุญคําว่าทําบุญในที่นี้หมายถึงทําบุญคือสละเวลานะครับ คือเอารถมารับผมนี่คือคุณก็ได้บุญแล้วนะครับแล้วผมเนี่ยไปร่วมง,งานพ่อกอบคุณก็ได้บุญด้วยนะครับเพราะว่ารับผมไปผมก็เป็นช่องไลฟ์สดทำคลิปให้ f c ได้ดูกันทั่วประเทศนะครับผมเองก็ไม่รู้ว่าไลฟ์สดได้หรือเปล่านะแต่คิดว่าน่าจะไล์ได้บังครับคิดว่าคิดว่า,น,าน่าจะไล์ไดถ้ถ้าไล์ไม่ได้ก็ทำคลิปเอา นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับทางครอบครัวของญานี้นะว่า,าจะให้เป็นแบบไหนนะครับถ้าไลฟ์สดได้ก็ไลฟ์ถ้าไลฟ์ไม่ได้ก็ถ่ายคลิปเอานะครับประมาณนี้เนะเาะหลักๆไลฟ์สดมันก็ถ้าเกิดไลฟ์ไม่ได้ไม่เป็นไรแล้วก็อยากไปร่วมงานต่อให้ไม่มีาก,การถ่ายคลิปผมก็ไปร่วมนะครับแต่ครั้งนี้ทั้งนั้นอุปสรรคอยู่ที่ว่าผมอยู่ที่กำแพงเพชรไม่มีรถไป นะครับก็ต้องพึ่งพา fc เลยเนาะถ้า fc ไม่สะดวกก็ไม่เป็นไม่เป็นไรเนาะนะครับขอท่านที่สะดวกที่มารับผมได้มารับมาส่งผมได้นะก็จริงๆวิพิธีการมันก็คือทำช่วงเช้าใช่ไหมล่ะเสร็จแล้วก็โอเคผมก็กลับได้นะครับคือนำหน้าขา้าโบสปุ๊บพอบวชเป็นพระเสร็จก็มา,าออกจากโบสแล้วก็ใส่บาตรกันใส่ทูบใส่เทียนใส่เงินในย่ามนะครับ พระบวชใหม่นะครับพอเสร็จพิธีเราก็กลับได้นะครับก็เวลาทั้งหมดน่าจะประมาณครึ่งวันนะครับน่าจะแล้วเสร็จในประมาณครึ่งวันนะครับทุกคนแต่ว่าการบวชการบวชพระเนี่ยในโบสถ์นานเขาสวดนานนะครับก็ตีไปว่านู่นเลยอพอดีแหละพระออกมาก็ฉันเพลนนะครับน่าจะน่าจะทานนิมนต์ฉันเพลด้วย นะครับน่าจะเป็นอย่างนั้นนะนะครับจะก็ชื่นชมนะครับทางครอบครัวญาณีเนาะเพราะว่าเป็นการบวชที่เรียบง่ายมากนะครับไม่ต้องจัดงานอะไรให้ใหญ่โตนะครับไม่ต้องเสียเงินเยอะมากมายนะครับโกนหัวเข้าวัดได้เลยนะครับแล้วก็มีเอฟซีของ้รงต้น่ข้าวทุกสารทิศมาร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยนะครับดีใจครับที่ได้ข่าวว่าพ่อก๊อบจะบวชนะครับ าบุญกุศลของลูกมีจริงนะครับขอให้มีคนช่วยพาแมงกะบ,บี้ไปงานบวชพ่อกอรด้วยนะครับจริงๆอ่ะผมอยากไปนะขาดช่องแมงกะบ,บี้ไปก็เหมือนขาดอะไรไปอย่างหนึ่งเนาะนะครับซาธุข,ขอให้ผมได้ไปอธิษฐานขอให้ผมได้ไปใครสักคนหนึ่งพาผมไปนะครับอตอนนี้ผมก็รู้สึกดีขึ้นแล้วนะครับดูหน้าตาผมเนาะก็ดูดีขึ้นนะ ดีขึ้นกว่าเมื่อเช้าเมื่อเช้านี้ไม่ได้เรื่องเลยนะครับทุกคนนะครับยังไม่ได้เรื่องเลยนะครับก็เลยตัดสินใจไปฉีดยาเข็มที่สองยอมเสียเงินนะครับวันนี้ก็เสียไปประมาณเกือบ300ร้อยนะครับก็ซื้อผมก็ได้ซื้อแมสมาครับผมซื้อแมสมาแล้วนะครับเพราะว่า ต่อไปนี้เวลาใ,ใส่ในการขับรถมอเตอร์ไซค์ผมจะใส่แมสนะครับเพราะว่าฝุ่นเยอะนะครับฝุ่นละอองมันเยอะครับนี่เป็นแมสอนามัยนะครับผมจะแกะออกมานะครับแล้วก็จะใส่ให้เอฟซีดูสักหนึ่งอันนะครับนี่ตัวนี้นี่น,น,นะครับเป็นแมสสีขาวนะครับ ก็หายใจออกอยู่นะครับป้องกันตัวเองไว้นะทุกคนเนาะเพราะว่าฝุ่นละอองมันก่อให้เกิดเชื้อโรคทําให้ร่างกายเราอ่อนแอได้อย่างน้อยก็มีผ้ากองอากาศการใส่หมวกน็อกไม่สามารถที่จะกองได้เพราะมีลมใต้ใต้ใคางอีกเข้ามานะครับช่วงนี้ทําถนนเยอะมีฝุ่นมีอะไรเยอะแยะไปหมดสิ่งนี้ช่วยได้นะครับ โอเคครับแมสท,ที่มันก็ใช้ได้หลายลอันนะเนาะนะครับขอเป็นแมสนะครับคืออันนี้ก็คือใส่ครั้งเดียวแล้วก็ทิ้งไปนะครับนี่ก็โอเคนะทุกคนนะใส่แมสเนี่ครับราก็ต้องรักษาตัวนะทุกคนนะเพราะว่าเราป่วยเราไม่อยากป่วยเพราะผมก็รู้แล้วว่าผมป่วยเพราะอะไรเพราะอากาศนี่แหละ อากาศมันเปลี่ยนแปลงแล้วก็ฝุ่นเยอะอะไรเยอะนะครับเราไม่ไม่ใส่เราไม่ใส่อันนี้เลยนะคือการขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกท้องถนนน่ะมันได้ทั้งควันพิษมันได้ทั้งฝุ่นนะครับได้หลายอย่างนะทุกคนนะมันได้กลิ่นได้อ้หลายอย่างนะครับไม่เหมือนนั่งในรถยนต์นะครับมันจะมีแอร์มันจะมีการฟอกอากาศอยู่แล้วนะครับมันจะมีการฟอกอากาศอยู่แล้วเพราะนั้น อการใส่แมสนะครับขับรถมอเตอร์ไซค์จะดีดีที่สุดนะครับผมก็ป้องกันตัวเองเนาะทุกคนเนาะก็อยากไปนะงานบทพ่อกรฟนะครับตามนี้นะครับใครจะอาสามารับมาส่งแม่กบี้ก็คอมเมนต์มานะครับอยากไปจริงๆแต่ถ้ามันไม่มีจริงๆไม่มีใครมารับมาส่งก็ทําคลิปอนุ่โอทนาบุญอยู่ที่บ้าน โอเคทุกคนนะครับคลิปนี้อาจจะไม่ยาวมากนะครับก็แมงกกาวีก็จะได้นอนพักผ่อนเนาะนะครับก่อนนอนก็จะมีไลฟ์พูดคุยสักหนึ่งชั่วโมงได้คุยกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ